จุดเกิดเหตุก็อยู่บริเวณพื้นที่ใกล้กับหมู่บ้านนาเก้และหมู่บ้านป่าปุอำเภอผาซองจังหวัดลอยก่อประเทศเมียนมาซึ่งก็อยู่ตรงข้ามอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน แหล่งข่าวผู้นำระดับสูงกองกำลังทหารกะเหรี่ยงคะยาเปิดเผยนะคะว่าเมื่อช่วงเช้าของวันนี้กองทัพอากาศเมียนมาได้ส่งเครื่องบินขับไล่สองลำเข้าทิ้งระเบิดใส่ทหารกะเหรี่ยงคะยาที่เข้าโจมตีค่ายทหารเมียนมาซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการรบของกองพันหนึ่งสามสี่และกองพันหนึ่งสามห้า การสู้รบที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมทหารกะเหรี่ยงคะยาประทะกับทหารเมียนมาขณะที่ออกลาดตระเวนจากฐานแม่ลายูมายังฐานดอตะแคซึ่งเป็น ซึ่งฝ่ายทหารกะเหรี่ยงคะยาก็สามารถที่จะยึดอาวุธและกระสุนปืนได้จำนวนมาก ขณะที่เมื่อวานนี้กองทัพอากาศเมียนมาได้นำเครื่องบินรบขับไล่ทิ้งระเบิดใส่ฐานที่มั่นของทหารกะเหรี่ยงใกล้กับบ้านดอนกุกแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ ส่วนในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากช่วงเช้าของวันนี้ทหารเมียนมาก็ได้นำกำลังเข้ายึดค่ายบนเขาสูงทางด้านใต้จังหวัดเมียวดีตรงข้ามบ้านห้วยม่วงตำบลท่าสายลวดก็มีการประทะกันอย่างหนักแต่ว่ายังไม่ส่งผลกระทบต่อราษฎรไทยในพื้นที่ค่ะ
Wo wo.
那理解，理解。